สวัสดีครับแล้วผม KunPremZero วันนี้ผมจะมาเล่นเกม arenabreakout Infinite ในคอม เริ่มแต่เวล1เลย normal นะ ฟาร์มโซโล่เดี่ยว ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
Getting your gear ready can no matter my gear.
มาสอน เลือกปืนกัน นี่เป็นไอ้โล้นนี่แหละที่ ตัวไอ้โล้น มีคนหน่อยมีคนมา เปิดไมค์ทำไมเนี่ยปิดไมค์ไงวะ ฮัลโหลฮัลโหล เดี๋ยวนะหาวิธีปิดไมค์ก่อน ใครมาวะ เพื่อนเวียนเนี่ย Come on come on come on ไม่มีเหี้ยอะไรไม่มีหาเลย บ้านคนจนอยู่ว่ะ เล่นออกแล้วน้ำฟาร์มก่อนเราต้องฟาร์มก่อน full power ภาพยังสวย จะพูดอะไรยังสวยยังชัดแม่งออกงี้ได้ไงเนี่ย ข้างบนกันดีกว่า บันไดพังไว้เนี่ย แม่งบวกกันละ โอ้ เหี้ยไม่น่าเลยไอ้ห่า ศพจริงจัดอะขนาดกระโดดลงกำแพงยังเจ็บอะ เปิดอะไรอ่ะเพื่อนกูเปิดที่อะไรฟังอ่ะ เวนี่ พากูมาตายแล้วกัน เอ้ากูตกใจ เหี้ย เหี้ยเอ้ย ตกใจเลยใจกู มันเป็นตะตุ่มอ่ะ แม่ง ทำใจหายห่า โดนกู เหี้ย ดีแล้วเจอบอท ไหนบอกบอทไอเบรกเอามันโหดวะ เป็นดีกูลดของอยู่ อย่ารีบเสลอมาตายกัน นี่จอกไอ้เหี้ยกีกะไอ้ห่า ออกไปดิ มึงมาแล้วกูเห็นมึงกูสัตว์กูเห็น โอ้ เพื่อดีกูล็อกเป้า พี่โดนหัวครับหนู เร็วดีเร็วดีรีบคนดี เฮ้ยแม่งเกลือจังวะไอ้สัตว์ เร็วเร็วเร็วศพมึงอยู่ไหน เร็ว ไม่มีหาเลยเหรอ ไม่ได้เอาปืนนู้น เหี้ยเกลือไอ้สัตว์ เพื่อนกูหายตายแล้วมั้งเนี่ยอุ้ยยังวะยังวะ ย่องเบาครับย่องเบา ไม่มีหรอก ที่กูยังรีเฟกไว้อยู่ ล็อก เชี่ยบ้านหลังนี้คุ้นๆเหมือนตอนเริ่ม cutscene อะเริ่มเนื้อเรื่องอะ อุ้ยของดี เฮ้ย เก็บดิแม่งกระเป๋าเต็ม คุ้นจัดอะคุ้นจัดเลย อย่างคุ้นอะ บ้านนี้มัน อยู่ใต้บ้านกู เปิดไปดิเหี้ย เปิด อุ้ยอุ้ย ชุดครุยที่น้องได้ใส่ กับใบปริญญาที่ถือ แค่นี้ก็ฟูแล้วนะเอาจริงกูจะเอาเช็ดชู่ทำไมเช็ดตูดกูนี่ เช็ดชู่เช็ดตูดอ่ะ เธอกักแล้วรักก่อนนะตี อุ้ยฟ้าร้องฟ้าร้องไม่ถึงบ้านผมฟ้าร้อง เลิกกักแล้วรัก อุ้ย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 เปิดไปทำเหี้ยอะไรเนี่ย หรือว่าต้องมันต้องใส่แม็กเองใช่ไหมล่ะ แบบ possible เพื่อแม็กหมด ฟูมฟาร์ม เต็มแล้วนี่หว่า เขาเรียกว่าพร้อม เอาแม็กอันนี้เต็มแล้ว ตัน สอง โอ้มันขายได้นะใครวะใครวะ ไม่อยากโดดลงแม่งเจ็บ
ของมีหาอะไรเงี้ยจริงเลย
เอาแม็กเข้าไงวะ ลงเลยลงเลย ใช่ป่าวะ เฮ้ยพี่จะเอียงดิเหี้ยอะไรกูเลิกเอียงแล้วไอ้สัส
You are a brave one.
หัวแตกไอ้หนู กูแม่น มาพี่แม่นครับ โอ้ อยู่ไหนวะ
I did this.
ไม่ได้เรียกเพื่อนหรอ อ่ะ ฟุตฟอดวัดวัด เหี้ยอะไรอ่ะ
Don't blame me. You did this to yourself. Y es tu culpa.
เฮ้ยเล่นงี้ก็เก็บของไม่ได้ดิ แม่งไปแอบอยู่ไหนไม่พวกขี้ซุ่มอ่ะ ใจหน่อยเฮ้ย25 28เฮ้ยแม่งเก็บอะไรไม่ได้เลยว่ะลืมไปกระเป๋าเต็มหมด ดูเผื่อของดี
You know what you're doing, don't
ไม่มีเหี้ยอะไรไอ้สัตว์เลย ตายดิมันชักแม็กเหรอชักแม็กเหรอ reload เหรอ reload ก็เสร็จพี่น้อง อุ้ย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  มันอยู่ในแท็บเปล่าวะไม่มียาเล็กเลยอะ ของกูเพื่อนโน กันไว้กันไว้ โซนเข้าโซนเข้าโซนไม่มีหาอะไรเลยแม่ง ฮิวอยู่ฮิวอยู่ เสียงนี้น่าอยู่ข้างหน้าอุ้ยนั่นไง น่ากูเจอมึงแล้วไอ้สัส วัดดิมาดิมาวัดวะ เพื่อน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 กูว่าไอ้ปืน เชี่ยตายไปแล้วแม่งอยู่ข้างบนขี้เกียจเก็บ อยู่ข้างหน้าสินะ Ultimate TR คืออะไรวะ Ultimate T อุ้ยเต็ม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  ย่องย่องย่อง มันอยู่ข้างหน้านี่แหละ คันหัวไม่รู้จะทำอะไร นั่นปะวะ อุ้ยสโคปกูก็ไม่เงย จะฟูให้ดูเลย ยิงทีละเม็ดเพื่อยิงเรียกใคร อยากตายมากใช่ไหม สงสัยอยากตาย อุ้ย อุ้ย อุ้ยบ้านนี้แหละ บวกกันไม่เสร็จอีกเลย มันปะวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่มันอยู่ขวามือ กูมาแล้วเงียบนะใช่มึงบอก ก็ตายเลยเหรอ ยิงไปนั่นน่ะโดนนั่นน่ะ ไม่รู้ว่าตายไหม นั่นไงนั่นไงกูว่าแล้ว ฟุบ มันตายมันตายมันตายแล้วตายแล้ว โอ้ เพื่อน มึงไม่ดูอะไรเลยอ่ะ มันไม่ กำจัดศัตรูให้มันหมดสิ้นวะ สัตว์ อย่าสายดิอย่าสายอย่าสายดิ ลาด ขี้ลาด เป็นของก็ของกูอีห่า35หูฟังก็เก็บหายไม่ได้เลย ขอไอ้นี่หน่อย ของกูอี สัตว์ มาพัดลมแทนตะปูไป มันฟูอยู่นะอี นี่มันฟูอยู่ ใส่ปืนนี้อะ เอาปืนนี้ปืนนี้บ้างอะ แต่อยากได้ปืนเท่ๆว่ะแม่งเอ้ย กระสีนี่วางไม่ได้เลย เติมเติมเติม ฟูเริ่มฟูละของเริ่มฟูละ น้ำ46หิวน้ำละ แดกน้ำนี้ได้ไหมวะ ใช่คนปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ เอาเฮ้ยกูจะกินน้ำอีก ลงไม่ต้องแดกแล้วมั้ง อ้าวนี่ตายแล้วเหรอ น้ำไม่ไหม เดินไปไหนแล้วเนี่ย โอ้มีทางออกตรงนี้อยู่ มาร์คซักเบอร์เลย ไอ้เหี้ยวิ่งทำ แดกน้ำไม่ได้เฉยแหละ อุ้ยทางออก เวล2เก็บเอาของบางส่วนไปก่อน ไม่ได้ครับ นี่แหละ เก็บของครับเก็บของ
Everyone in Kimono also.
ทำไมไม่ให้กูทำอะไร
How's the Dark Zone been treating you?
ไม่เคยเจอดิของเยอะอะ
You've got potential. I've got a simple commission.
เงินอย่างเยอะ เงินเยอะรวยรวย
Remember, it's not all about fighting.
จะเตะมึงออกยังไงวะไอ้เหี้ยเนี่ย